กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ นับถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวผม อีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นผมแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงครบรอบ 1 ปีของตัวเกม แล้วก็ในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการปล่อยกิจกรรมบางส่วนมาล่วงหน้าแล้วผม เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้พี่ลิงก็ทำการรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ผมที่มาในตอนนี้ว่ากิจกรรมของผู้เล่นสายฟรีจะได้ของเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้าง และมีกิจกรรมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันกิจกรรมตัวแรกเลยผมกับแหกแตกแจกแหลกฉลองครบรอบ 1 ปี CODM เลือกรับปืนระดับ Epic ฟรีไปเลย 1 กระบอก โดยสำหรับกิจกรรมรับปืนฟรีตัวนี้ผมเราสามารถกดมาที่ทางด้านซ้ายล่างได้เลย ผมจะเขียนว่ารับปืนฟรีก็กดเข้ามาเลย โดยเมื่อกดเข้ามาแล้วผมจะมีปืนให้เราเนี่ยสามารถเลือกรับได้ทั้งหมด 5 กระบอก แต่ว่าเราจะเลือกได้เพียงแค่กระบอกเดียวเท่านั้นนะครับผม ก็จะมี MC LMG Moonstone PDW57 Hotspot ASM 10ครับผมใน skin นิวเคลียร์ HG40 นะผม skin Heatstroke แล้วก็ไทย25 เพราะฉะนั้นเนี่ย5กระบอกนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีกระบอกซ้ำนะผมจะเหมือนกับพี่ลิงก็คือมันจะไม่สามารถกดรับได้นะ จะกดรับได้เฉพาะกระบอกที่เราเนี่ยยังไม่มีเท่านั้นนะผม ก็ใครที่อยากได้กระบอกไหนก็แนะนำว่าเอากระบอกที่เราชอบก็ได้ผม หรือถ้าเกิดว่าพี่ลิงแนะนำตอนนี้เนี่ยมันเป็นมือต้าของ HG40 ก็แนะนำว่าเป็นตัว HG40 แล้วกันนะสำหรับคนที่ยังไม่มีผมหรือใครชอบปืนอื่นก็เอาได้ตามความเหมาะสมเลยนะ เสร็จแล้วผมให้เราทำการกดยืนยัน เขาก็จะยืนยันอีกครั้งนึงว่าคุณต้องการทำภารกิจเพื่อรับปืนกระบอกนี้หรือเปล่าก็ยืนยันไปอีกหนึ่งครั้งครับผม เมื่อยืนยันเสร็จแล้วผมเราจะเข้าสู่หน้าต่างนี้ผมเราก็จะมีตัวปืนที่เราเนี่ยเลือกเอาไว้ โดยวิธีการได้รับตัวปืนง่ายมากผมเพียงแค่เราต้องเก็บคะแนนให้ถึง 80 คะแนน เมื่อเก็บครบ 80 คะแนนเมื่อไหร่ตัวปืนผมจะเป็นกดให้เราเนี่ยสามารถรับได้ทันทีแล้ววิธีหาแต้มคะแนนหาได้จากไหน โดยทางด้านขวามือผมวิธีการได้รับคะแนนในหลักๆจะมีทั้งหมด 2 วิธีผมวิธีแรกคือล็อกอินกิจกรรมตัวนี้ทุกวัน โดยวันหนึ่งครับผมเราจะสามารถได้คะแนนสูงสุดถึง 5 คะแนนด้วยกันนะผม และวิธีที่ 2 ก็คือสังเกตว่าด้านขวาล่างของตัวเกมเนี่ยจะมีลิงก์ให้เราแชร์ได้ครับผม โดยเมื่อเราแชร์ลิงก์ไปแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนกดรับมาเนี่ย1คนจะได้ 5 คะแนนวันหนึ่งเนี่ยได้สูงสุด 3 คนก็คือวันละ 15 คะแนนบวกกับล็อกอินรายวันอีก 5 คะแนนเท่ากับว่าวันหนึ่งเราสามารถได้แต้มสูงสุดอยู่ที่ 20 แต้ม ถ้าเกิดว่ากิจกรรมตัวนี้ผมจะใช้เวลาเนี่ยเร็วที่สุดก็คือประมาณ 4 วันนะผมโดยมีเพื่อนช่วยทำก็จะได้ปืนที่เราเนี่ยเลือกเอาไว้ไปเลยแบบฟรีๆเพราะฉะนั้นผมสำหรับใครที่อยากทำกิจกรรมผมก็อย่าลืมกดลิงก์คัดลอกลิงก์ตัวนี้ แล้วก็เอาลิงก์ของเราที่เราได้เนี่ยไปลงใน Facebook ต่างๆ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนมากดรับแล้วเนี่ยก็จะได้แต้มคะแนนนั่นเองนะก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมาช่วยกันกดเพื่อรับแต้มคะแนนรับแต้มปืนแล้วก็รับปืนฟรีไปเลย โดยสำหรับหนึ่งในพื้นที่ที่เราสามารถแชร์ลิงก์ได้ผมโดยไม่ผิดกฎก็คือในเพจหลักของ Official Mobile Thailand ครับผม โดยตอนนี้เนี่ยทางด้านของตัวเพจเนี่ยเขาได้มีการอัพในส่วนของหน้ากิจกรรมแชร์ลิงก์ให้แล้วใครที่อยากจะแชร์ลิงก์เนี่ยก็สามารถแชร์มาได้ในเพจตัวนี้เลยผม ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะผมก็จะมีคนเนี่ยมาร่วมแชร์ตอนนี้มาเกือบๆ600ถึง700 กว่าคนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์เพื่อรับกิจกรรมปืนฟรีกันได้นะสำหรับในหน้าเพจนี้นะ แล้วก็จบไปสำหรับกิจกรรมตัวแรกแล้วผมรับปืนฟรีคราวนี้เนี่ยเรามาดูกิจกรรมของผู้เล่นสายเติมกันบ้างดีกว่าผม โดยในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็มีการเพิ่มในส่วนตัวกล่อง bundle แบบพิเศษที่เราเนี่ยสามารถกดซื้อและรับไอเทมที่เราเนี่ยต้องการในกล่องได้เลยทันที ซึ่งในกล่องตัวนี้จะมีทั้ง 2 รูปแบบ จะมีเป็นเซตตัวปกติผมราคา 300 CP และตัวเซตแบบพรีเมียมราคา 1,500 CP หลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าของในกล่องมีอะไรกันบ้างผม แน่นอนว่าเดี๋ยวพี่ลิงเนี่ยจะเป็นหนูรองยาเปิดให้ทุกคนได้ดูว่าของรางวัลต่างๆเนี่ยมันมีอะไรกันนะ โดยในส่วนของระยะเวลากิจกรรมกล่องตัวนี้ผมจะอยู่ที่ประมาณ 7 วันเท่านั้นนะผม โดยจำกัดการซื้อในแต่ละรอบด้วยก็คือในแต่ละกล่องเนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุดเพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นนะ ก็ต้องเลือกให้ดีในการซื้อผมว่าอยากได้ชิ้นไหน และนี่คือรูปภาพรายละเอียดของทั้งหมดในกล่องแบบคร่าวๆผม ถ้าเกิดว่าตัวมันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะเปิดแบบข้างในเทียกล่องให้ดูเลยนะ มาเริ่มจากกล่องแรกเลยก่อนนะผมกล่องด้านซ้ายมือราคา 300 CP ของที่อยู่ในนี้ผมก็จะมีไอเทมตามนี้เลยผมภาพมันจะดูเล็กหน่อยอาจจะดูยากหน่อย โดยสำหรับของที่แนะนำในกล่องนี้ผมจริงๆเนี่ยกล่องนี้พี่ลิงมองว่า ของที่น่าสนใจผมก็จะเป็นพวกตัวละครต่างๆ กับปืน AK47 หรือ MMC อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าชอบกล่องไหนผมก็สามารถเลือกได้เลยผมก็ตามสะดวกเลยนะ โดยสำหรับวิธีการเลือกครับผมก็คือในแต่ละช่องเนี่ยมันจะมี 1 2 3 4 ใช่ไหมในแต่ละช่องเราสามารถเลือกไอเทมได้เพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะผม อย่างเช่นในช่องที่1เนี่ยมันจะมีปืนเป็นแถวหมวดปืน ปืนที่พี่ลิงอยากได้พี่ลิงอยากได้ AK47 ครับผมก็เลือก AK47 แต่ว่าเราจะเลือกได้เพียงแค่กระบอกเดียวต่อ1ช่องนะ ช่องที่ 2 จะเป็นหมวดของตัวละคร ในตอนนี้เนี่ยพี่ลิงรู้สึกว่าพี่ลิงขาดตัวด้านซ้ายสุดพี่ลิงก็เลือกตัวด้านซ้ายสุดนะเพราะว่ามันจะเลือกได้เพียงแค่ตัวเดียวจากใน4ตัวนั่นเองครับผมช่องที่3จะเป็นพวกปืนกับพวกมีดเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะเลือกปืนพกแล้วกันปืนอันนี้เลยผมและช่องที่4เนี่ยช่องสุดท้ายจะเป็นพวกกระเป๋ากับตัวโดดร่ม ซึ่ง เอาในส่วนตัวกระเป๋าน่าจะดีกว่า ก็สามารถเลือกได้ช่องละ1ชิ้นเท่านั้นผมเสร็จแล้วก็ทำการกดยืนยันไปเลยผมเขาก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่าคุณต้องการใช้300 CP ในการซื้อของเรานี้ใช่ไหมก็ยืนยันไปเลยผมก็จะได้ในส่วนตัวกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โดยเมื่อเราทำการซื้อเสร็จแล้วผมสังเกตว่าของรางวัลต่างๆของผมจะเด้งเข้ามาในช่องจดหมายให้เราเนี่ยสามารถกดได้รับทันที ก็จะเป็นในส่วนตัวละคร ตัวปืน และก็อุปกรณ์อื่นๆที่เราเนี่ยทำการเลือกเอาไว้นั่นเองนะ และถัดมาผมเรามาดูกล่อง 1,500 CP กันบ้างดีกว่าผม แน่นอนว่าไอเทมไหนที่เรามีแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะบอกว่าไอเทมชิ้นนั้นเราเคยมีอยู่แล้วนะก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องของเราเนี่ยได้ของซ้ำแน่นอนนะผม โดยในกล่องนี้เนี่ยของน่าสนใจมากก็จะมีตัวละครมาคารอฟปกติกับตัวไฟเบรก ซึ่งแนะนำว่าใครชอบตัวละครตัวไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยผมแต่ว่ากล่อง 1,500 เนี่ยได้ตัวละคร1ตัวพี่ลิงก็เลยบอกเลยว่าคุ้มแล้วผมเพราะว่าตัวละครปกติที่เราเปิดแยกเนี่ยราคาของมันเนี่ยอาจจะเกิน 4,000 CP ขึ้นไปด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ตัวละคร1ใน2ตัวนี้หรือทั้ง2ตัวเนี่ยกล่องนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากกับราคาเพียงแค่ 1,500 ผมโดยพี่ลิงจะเอาตัวละครไฟเบรกแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้นะพี่ลิงเปิดหาแล้วไม่ออกครับผมก็มาหาในนี้แหละง่ายดีครับผม ช่องที่2อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบเลยผมพี่ลิงเลือกปืนแล้วกันนะ แล้วก็ช่องที่3จะเป็นพวกระเบิดต่างๆก็ระเบิดชิ้นหนึ่ง ช่องสุดท้ายผมก็จะเป็นส่วนตัวกระเป๋าก็เลือกกระเป๋าอันนี้แล้วกันนะก็กดไปเลยครับผม 1,500 CP ได้ของขนาดนี้บอกเลยว่าแค่ตัวละครเนี่ยก็โคตรคุ้มแล้วและก็เหมือนเดิมว่าเมื่อเราทำการซื้อของเสร็จแล้วผมของของเราเนี่ยจะเด้งเข้ามาที่หน้าต่างของตัวจดหมายก็อย่าลืมกดรับไอเทมกันด้วยผม ปืนต่างๆ skin ต่างๆระดับ epic และตัวละครอีก1ตัวในราคาเพียงแค่ 1,500 CP บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าแค่ตัวละครเนี่ยคือแบบไฟเบรกเนี่ยก็คุ้มแล้วผมหรือว่ามาคารอฟเนี่ยก็คุ้มแล้วนะในความคิดของพี่ลิงครับผม และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดของการเตรียมเข้าสู่การครบรอบ 1 ปี ซึ่งในเร็วนี้ผมเมื่อเข้าสู่ช่วงครบรอบ 1 ปีในวันที่ 15 นี้เมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนว่าจะมีกิจกรรมอื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมมาให้อีกแน่นอนผมให้เราเนี่ยทำการได้รับของฟรีกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังแอบอุบข้อมูลไว้ผมก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะสำหรับคนที่อยากจะได้ของฟรีเพิ่มเติมที่มากกว่านี้ และเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย